สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเบิดมือเลยครับ แอดมินบีบ่ได้มานะครับ เรียวไปแล้วครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับนี่เป็นเขาเรื่องที่สามพี่น้อง มาเปลี่ยนชุด เมื่อเว้นนี่ก็อีกชุดหนึ่งเมื่อวานนี่ก็ชุดหนึ่งวันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง นะครับฝากพี่น้องติดตามนะครับสาวน้อย เดอะซีรีส์ครับมวลมัน หาเท่ แน่นอนนะครับ ผมมาแต่งตัวอยู่เนี่ยครับ เอารถมาจอดอยู่หน้ามอง ถ่ายทำอยู่ตรงข้ามกับโดมนี่แหละครับ ไปพี่น้องไปเนี่ยครับ คุณแล้วเบ้ยแต่ได้เป็นพระเอกว่านี่หวีเผาหวีผมพวกนี้ครับ ธรรมดาดิ คุณแล้ว เบ้ย อ่อนซ้อนเมียเฮงบ่ได้มาน้ำบ่ได้เฮงแต่งตัวรอคักบ่นี่ นาน คุณแล้วบ่เคยใส่จักเสียเลยครับเสียมูจ้ะ เสียไรสกอตสเกิร์ต ครับ มีฮอต ไดเป่าผม สีน้ำหอมจักหน่อยก่อน นาน ไปพี่น้องครับไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่าง เป็นเพิ่นถามหาระบบอันนี้ นี่ครับสตอรี่เรื่องราวก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ มวนกุ๊บเลยครับพี่น้อง จี โอ วัน ก็มานะครับ จี โอ วัน Official นะครับ มาหลายช่องเลยครับตอนนี้ เสียงบอสโจเราเซลอยู่บ่อยคักน้องเต้เป็นพระเอกว่าทรงผมบ่มีตกเลยเนาะสันว่า จักพระเอกแนวใดบุพี่น้องก็ไปเบิ่งเอา หาเทศแน่นอนนะครับ ปาดเอาที่ล่ะอัญญะเลยเป็นอย่างน้อบัดเนี่ยนี่ ช่องไหนเนี่ยเป็นพี่น้องเจโอวันป่ะเนี่ย ปาดเป็นไดครับประธานเพื่อนได้ปลดไป
หน้าลาเลย
ได้เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
พันสามกว่าแล้ว
ปาดมาทราบมาเท่าไหร่
สี่ร้อย
อะญะ
อัญญะจากเอ๊ะจากเอ๊ะแงะเป็นอัญญะ
ตอนนี้ ช่องเสียอามเนี่ยครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
สวัสดีครับผม เกือบสามพันแล้วครับ
เกือบสามพัน
เกือบสามพันผู้ติดตามนะครับ มาสามร้อย
อืม
ครับไปแล้วครับ
ครับ
เสี่ยนนท์ไป
เป็นพระเอกอีกแล้วปะเนี่ย ปาด เอาพี่น้องถ่ายทำต่อก่อนนะครับ เอาฝากเนี่ยไทยทั้งผู้ละไปสอบไปถามเพื่อนให้เพื่อนฝากช่องแต่ละช่องละช่องเด้อ
อ่า
ถ่ายไปแล้วนาทีกว่าบวกอีกประมาณหกนาทีกว่าๆเจ็ดนาที
นี่ไง ดีครับ นี่อันนี้อันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับ ผมกัดกุมภาครับ เจ โอ วัน Official ครับ
เจ โอ วัน Official ตอนนี้ได้จัก sub แล้วครับ
ครับฝากด้วยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วครับ
สี่ร้อยห้าสิบใกล้
บอสบอกว่าไม่ถึงพันไม่ให้กลับ
ไม่ถึงพันไม่ให้กลับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เล่นยาแรงครับเมื่อเช้าบอกว่าห้าร้อย
ใกล้ เมื่อเช้ามาห้าแล้ว
ขึ้นอีกไหมเพิ่ม
เพิ่มไปอีกห้าร้อย
เพิ่มมาอีก
ไปอีกไหม
อันนี้
สวัสดีครับ ช่องพี่สองครับ เจโอ
ครับผม
วัน Official ครับ
ตอนนี้กี่ sub แล้ว
ได้ยังไม่ถึงสามร้อยเลยครับ
อ้าวมันต้องถึง วันนี้ต้องถึงห้าร้อย
วันนี้ต้องถึงไม่ครับ
พันเลย
ตามอันนั้นเลยครับ
พัน
ต้องพันครับ
อยู่อยู่เย็นเย็นใช่ไหมกินข้าวเย็นด้วยกันอ่ะ
ใช่ไม่
อยู่จนถึงพัน
ไม่ยันเย็นครับอยู่จนถึงพันน่ะ
อยู่จนถึงพัน
นี่
เออนี่
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
อันนี้ท่านประธานนี่
คืนนี้ไม่หนีไปนอนแล้ว
ท่านประธานได้กี่ sub ครับวันนี้
รอดตายครับผ่าสมรภูมิเวียดนามไปแล้วครับพันสามกว่า
รอดตายผ่าน เมื่อเช้าถึงด่านแมันวะ
ไม่ใช่ถูกด่าครับตนจ้องโดนคนจะโค่นตำแหน่งให้ได้
อ๋อโดนโค่นตำแหน่ง
เลื่อยเก้าอี้แล้วอะ
จะปลดอย่างนี้โดนเลื่อยขาเหรอครับหนาลาเลยเหรอครับ
<laughs> เกือบโดนปลดแล้วเนี่ย
เกือบ
อ๋อนี่รอดตายแล้วครับ
รอดตายแล้ว
ไหนช่องไหนพ่อเอ้ย มีอยืนปะ
ช่องครูน้อยครับ เจ โอ วัน Fam Official นะครับ
อ่า ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อท่านประธานด้วยนะครับผม อ่า
ตอนนี้คนจะไม่เรียกครูน้อยแล้วมันจะท่านประธานในคอมเมนต์ท่านประธานท่านประธาน
ท่านประธาน
ท่านประธานน้อย
อืม
ท่านประธานน้อย
อีกสักหน่อยจะได้มีเลขาประจำตัวอะไรได้แบบนี้
อ่ามีเลขาประจำตัวพร้อม
<coughs> ก็ต้องดูต้นทุนก่อนว่ากระเป๋าหนักไหมเพราะว่าประธานไม่ค่อยมีตังค์
<laughs>
แต่แต่เลขาก็ต้องต้องต้องโดนบังคับอีกนะ
บังคับอีก
ต้องต้องเขียนให้ได้คืนเนี้ย
ดูดูตอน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 นี้ประธานกำลังดูอยู่ว่าใครจะเป็นเลขาเป็นทีมที่ปรึกษาเป็นคณะทำงานเนี้ย
อ่าผู้ใดเหมาะสมไหมวะ
ตอนนี้ เออคิดว่าทุกที่มาตอนนี้เรียงเรียนทุกคนจะมีตำแหน่งนี่นี่
อืม
เขาก็ตั้งเอาตัวตำแหน่งยังดีๆเขาก็ตั้งกันตัวเนาะ
แต่ไม่มีเงินเดือน
ไม่มี
เพราะท่านประธานบอกไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีอ่า
เนี่ยนี่นะเอวเอววันเราวันนี้มา
อันอันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
กัน
อันนี้
ไม่
เจ
ช่องดาวนี่ค่ะ
เยอะครับสี่ห้าท่าน
ดาวนี่
ดาวนี่อ๋อเมื่อวานก็มาเป็นบอเมื่อวานก็มา
ใช่ค่ะเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา
อ๋อ
ทำไมถึงชื่อดาวนี่
อ๋อ
ชื่อดาวเฉยๆ
อ๋อแล้วแล้วนี่
เติมนี่
แต่นี่มันมันมาเอง
อ๋อ
อ๋อมันเป็น
นี่มันมาเอง
มันเอาเป็นนี่
ดาวยังมีหนี้อยู่
อ๋อมียังมีนี่อยู่ก็เลยเป็น
ไม่รู้ว่ามันมายังมันมาเอง
อยากรู้ไหมพ่อรู้นะมาจากไหน
ดาวนี่เนาะ อ่ามาจากไหนวะ
ไปนั่งซักผ้าใช่ไหม
ทำไมล่ะ
ปรับ
น้ำยาปลาผ้านุ่ม
ผ้านุ่มไหม
อ๋อ
นึกว่าเป็นหนีก็เลยมี
บ่เขาได้บ่ไม่ได้เขาไม่ได้บ่ได้เขา
นึกว่าเป็นหนี
อยากปลดหนี้เลยเร็วไหม เปลี่ยนเป็นเบาหนี้
เออ เออเบานี่
จัก sub แล้วตอนนี้
เพราะหนี้มันจะเบาไป
เบานี่
กี่ sub แล้ว
ตอนนี้สี่ร้อยกว่า
อ๋อมือต้องถึงมือเป้าต้องหาร้อยต้องต้องได้ต้องมี
ใช่
โอ้ยไม่เอาห้าหรอกจะเอาพันคืนนี้
อ่าแต่ว่าอย่างต่ำต้องห้าร้อยวันนี้
อืม
ใช่
อ่าเดี๋ยว
เมื่อคืนผมอยู่ถึงตีหนึ่งครับ ได้พัน
ตีหนึ่งได้กี่ sub
พัน พันสาม
ต้องถามว่าตอนนี้ต้อง
ตอนนี้พันสามแล้ว
ครับ แต่วันนี้น่าจะ
ตอนนี้ไม่ใช่พันสาม
ยาวตอนนี้ตอนนี้จะสามพันแล้วครับผม
เมื่อวาน
ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official ด้วยนะครับผม
เมื่อวานยังศูนย์อยู่เลย
เมื่อวาน สามร้อย
สามร้อย
วันก่อนศูนย์ครับ สร้างจากศูนย์เลย
สร้างจากศูนย์เลย
ครับเมื่อวานมานั่งวันเดียวได้เป็นพันเลยครับขอบคุณพี่น้องมากๆครับ
จาก จากสามล้าน อืมสุดยอดจากสามล้าน เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ครับเริ่มต้นใหม่คนละแบบคนละอย่างอยากให้พี่น้องนำเสนอคนละแบบคนละอย่างครับใครอยากฟังเพลงก็ไปช่องไทยรถแห่แต่ใครอยากดูคลิปต่างๆ
อ่า อ่า
นานาก็มาดูช่องเสี่ยอาร์ม
อ่าฝากด้วยนะครับ
เจ โอ วัน ครับฝาก
เสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official
ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะไปช่องเสี่ยนนท์ด้วยเอ้ยจะจะไปเยี่ยมยามบ้าน
น่า อ่า
เสี่ยนนท์นะ
เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้องรอติดตามรอติดตามเลย
รอติดตาม ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเค เดี๋ยวนั้นกำลังนี่ครับผม เดี๋ยวกำลังเตรียม
มาได้ร่วมตัวกันกินผู้ใหญ่บ้าน
กำลังเตรียม บักบักตูนสั่งบักตูน
อ่ามาแล้วพี่เพียรทุกคน
ภาษาโคราชเขาว่าจังไดครับมา
มาแล้วหมูมาแล้วอ่ามาแล้วโอ้ยมามานั่งนั่งพ่อผู้ใหญ่อ่าอ่าอ่าเชิญนั่ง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 โอ้ยนั่งนั่งอ่านั่งตรงนี้อ่านั่งนั่งอ่านั่ง
นั่งนั่งนั่งปัดปัดไม่ไม่ปัดเออ
นั่ง ไอ้ข้างบนนั่งไล่นี่ครับนั่งไล่นี่เออเออนั่งไล่เนี่ยครับครับนั่งนั่งนั่งเออเออแล้วบอบอบโจบโจถามไปเนี่ย
เนี่ย
ห่วย
บักตูน
เมื่อนี่
บักตูน
เมื่อนี่คือจังมาซาแท้
บ่ต้องมาไทยเลี้ยงแล้วนี่พี่ไปพุ่นเลย
เออ เมื่อนี่คือจังมาซาแท้ปกตินัดกันมาอยู่แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่าอ่า
พุ่นไปไทยยาวไทย
เออ
ยุ่ง
อันนี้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 เพิ่มมาอ่าห่วยเมื่อนี่อ่าอ่าบโจถามเด้อเมื่อนี่คือจังมาซาแท้ล่ะ
อันนี้ฝ่ายบริการถึงฝ่ายบริการน้ำสวัสดีครับ โอ้สุดยอดนั่งฝ่าเบิดมือเลยมื้อนี้
รับแล้วครับ
นั่งฝ่าเบิด
จะหมดแล้วจะหมดแล้ววันนี้จะหมด
จะหมดแล้ว โอ้ขายดีแล้วนี่ไหม
บ่ได้ขาย
อ๋อจะเบิดแล้วจะเบิดแล้ว สุดยอด
พรุ่งนี้ค่อยเติมใหม่ แต่เราก็ดูช็อตตอนเย็นก่อนว่าเพิ่นสีไปใส่ต่อบอครับบ่ไปใส่ก็จะบ่ได้มาเติม ถ้าไปไปก็ต้องไปเติม
อืม
ครับผม ฝากนำเด้อครับ ฝากซอยเชียร์อ่าสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับผม
อ่า
ครบอรรถรสทุกอย่าง
อ่า
ห้าเรื่องห้ารสชาติ
เนี่ยสุดยอด
ฝาก ฝากได้แหละใครอยากเบิ่ง character ใดของบอสโจหรือว่า อะไรหลาย ๆ อย่าง
อืม
ความว่าสาวน้อยนะครับผม
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอน
อ่า
สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับผมยินดีนะครับผม
โอเค
เชิญได้เลย
โอเค ขอบคุณครับ
ถ้าอีกอย่างหนึ่งเป็นไผถามหาลูกสาว อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ
อ่า
แต่บอกไม่ได้นะเพราะว่ามีตั้งห้าเรื่อง
แต่บอกไม่ได้
ตอนนี้เพิ่งถ่ายได้สองเรื่องเองนะคะ
ไม่แน่ใช่ไหม
ไม่แน่
เออ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
แล้วหนึ่งต้องเป็นคนดีของสังคม
โอ้ทีมโดรนยังมาแล้ว
เราต้องคิดดีทำดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้บินโดรนพร้อม โอ้สุดยอดสุดยอด
เก็บงานอีก
เก็บงานอีกมั้ยบ่
แม่นครับ
อ่าสุดยอด อันนี้ทีมโดรนครับผม ทีมโดรนก็มา โอเคครับพี่น้อง อ่า จังใดก็ฝากนะเด้อครับ อ่า ช่อง อ่า เจ โอ Official ครับ เจ โอ วัน Official ผู้ใดที่มีลงถ่ายเข้ามา เจ วัน เจ โอ วัน Official ก็ฝากในเด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ตอนนี้ เสี่ยนนท์เพิ่นกำลังแบบเข่าฉากอยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ